โอเคค่ะท่าแรกเลยนะคะ ก็หันหลังเลยนะ หันหลังแล้วก็เอามือประสานไว้ข้างบนแบบนี้ วางไว้บนหัวแบบนี้ แล้วก็เป็น accent จะเป็น twerk ลงนะคะ เป็น twerk it twerk it twerk it twerk แล้วก็มือ making making money จะเป็นเหมือนแบบนับเงินแบบนี้นะ คือเข่าขวา in เข่าซ้าย in นะคะ พร้อมกับ twerk ลงเหมือนเดิมเป็น making making money อย่างนี้นะ แล้วก็เอามือปัดท้ายทอย คือถ้าปัดท้ายทอยแล้วปัดผมอย่างนี้ก็ได้ หรือถ้าไม่สะดวกปัดข้างนอกก็ได้ มือปัดแล้วก็เอามือชี้ลงไปสองข้างแบบนี้ สะโพกวนไปทางซ้ายแบบนี้นะคะ วนไปทางซ้ายแบบนี้ อ่ะ ไปเป็น shake that ass shake that ass show them what's up เฟียสกี อันนี้จะเป็นสะโพกลงขวา ลงซ้าย twerk up แล้วก็ down โอเคนะ ตั้งแต่แรกนะคะ twerk it twerk it twerk it twerk making making money shake that ass shake that ass ขวาซ้ายขึ้นลงท่าต่อไปนะคะ มือซ้ายวางไว้บนต้นขาแบบนี้ มือขวาจับหัวด้านหลังแบบนี้ twerk ลงสองที่ twerk it twerk it ขึ้นสองที่ twerk it twerk it นะคะ แล้วก็มือปัดออกจากตัวแบบนี้ แล้วมาตบข้างบน เท้าเป็นลงส้น making making money ตบ เสร็จปุ๊บ เป็นเอ่อ booty shake นะคะ แล้วก็ตบมือข้างบนแบบนี้เป็น shake that ass shake that ass เอามือลูบข้างใต้ จากเอ่อใต้ขาซ้ายไปขาขวาพร้อมกับทิ้งสะโพกวนไปแบบนี้ได้แต่ถ้าโพสใน TikTok ก็ไม่ต้องลูบแบบนี้นะ แค่ทิ้งสะโพกลงไปอย่างนี้พอนะคะ เป็น show them what's a เฟียสกี ยกศอกซ้ายขึ้นนะคะ แล้วก็ twerk it twerk it twerk it twerk ชี้ขวา ชี้ซ้ายนะคะ เป็นชี้ขวา ชี้ซ้าย พร้อมกับ bounce ไปด้วยนะ bounce แล้วก็ contract นะคะ contract ด้านหน้าไปด้วย making making ย่อลงไป มือวนหลังหัวแบบนี้ money อ่า แล้วก็ booty shake อีกรอบนึง มือทุบ มือทุบลงมาข้างข้างๆแบบนี้นะคะ shake that ass shake that ass เอ่อ show them what's a เฟียสกี แล้วก็ย่อลงไป twerk it twerk it twerk it twerk หันไป making making money ฉีกขา shake that ass ปั๊มนะคะ แล้วก็ shake that ass อีกรอบนึง อันเนี้ยใน เอ็ม วี มันจะเป็นหันมาอย่างนี้ แล้วก็ฉีกขาใช่ไหม แต่ว่ามันไม่สะดวกนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกเอานะ ใครจะเป็น shake that ass shake show what's a fierce หันอย่างนี้เลยก็ได้ค่ะ ตั้งแต่แรก Twerk it, twerk it, twerk it, twerk. Making, making money. Shake that ass, shake that ass. ขวาซ้ายขึ้นลง Twerk it, twerk it, twerk it, twerk. Making, making money. Shake that ass, shake that ass. Show them what's a เฟียสกี Twerk it, twerk it, twerk it, twerk. อันนี้เป็นทิ้งน้ำหนักขวา ซ้าย ชี้ ชี้ นั่งลงไปนะคะ Shake that ass, shake that ass. Show him what's a เฟียสกี ลง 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 จับอย่างนี้ Shake that ass, shake that ass. Show them what's a เฟียสกี จบ.